โดยไม่ต้องการล้มล้างระบบ เพียงแต่ต้องการให้มีเสรีภาพในการแสดงออก เมื่อวิสเลอร์สอดส่องดูแลชีวิตของไดรแมนและคริสตามากขึ้น เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความซับซ้อนในชีวิตส่วนตัวของทั้งคู่ โดยเฉพาะคริสตามาเรีย ที่เริ่มตกอยู่ในวงจรชีวิตที่เจ็บปวดและถูกบีบบังคับจากรัฐ ให้ไปมีสัมพันธ์กับบรูนิง รัฐมนตรีแห่งวัฒนธรรมเพื่อแลกกับความก้าวหน้าในอาชีพ ไดรแมนเริ่มเขียนบทละครเรื่องใหม่ชื่อรัฐมนตรีซึ่งมีเนื้อหาแอบแฝงถึงการวิจารณ์รัฐบาล วิสเลอร์เริ่มเห็นความตั้งใจของไดรแมนในการต่อต้านการเซ็นเซอร์ของรัฐ แต่เขาก็ต้องทำหน้าที่อย่างรัดกุมเพื่อไม่ให้ถูกจับตามอง ในช่วงนี้วิสเลอร์เริ่มทำการเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียด เช่น การช่วยเหลือไดรแมนโดยไม่รายงานเรื่องบางอย่าง หรือการแทรกแซงเพื่อปกป้องไดรแมนจากการถูกรัฐทำร้าย เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น คริสตาเผชิญกับการเลือกเส้นทางที่ยากลำบาก โดยเลือกที่จะหลบหนีจากรัฐบาลและออกจากความสัมพันธ์กับบรูนิง วิสเลอร์เห็นถึงความทุกข์ของเธอ และเลือกที่จะช่วยเหลือเธอ โดยการจัดการเรื่องข้อมูลเพื่อช่วยให้เธอหลบหนีไปยังฝั่งตะวันตก ในช่วงนี้วิสเลอร์เริ่มทำการปฏิเสธคำสั่งจากรัฐบาลและปกป้องชีวิตของคริสตามาเรีย หนังเข้าสู่ช่วงเวลาหลังจากการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินหลายปี ไดรแมนที่ตอนนี้อาศัยอยู่ในเยอรมนีที่รวมชาติแล้ว พบว่ามีการเผยแพร่หนังสือที่เขาเขียนเกี่ยวกับชีวิตภายใต้การถูกสอดส่องจากรัฐบาล วิทเลอร์ซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ตำแหน่งต่ำๆ หลังจากที่ระบบสตาซีล่มสลายกำลังใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและไม่มีใครรู้ว่าเขาคือคนที่ช่วยชีวิตไดรแมน ในตอนจบไดรแมนได้รับการยกย่องจากวิสเลอร์ในฐานะผู้ที่ช่วยให้เขาได้หลบหนีและรักษาความเป็นตัวเองไว้